ค่ะสวัสดีธาตุไฟชาวราศีสิงห์นะคะ วันนี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับชาวราศีสิงห์คนโสดทุกทุกท่านเลยนะคะ ใครโสดยกมือขึ้นนะคะ เรามาดูซิว่าความรักของคนโสดอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณชาวราศีสิงห์ ขอพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะชาวราศีสิงห์ มาดูซิธาตุไฟใช่ไหมคะ มีความเป็นผู้นำมีความเซ็กซี่นะคะในตัวเองนะคะ ชาวธาตุไฟ ขอความรักของคนโสดชาวราศีสิงห์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ช่วงหน้าไฮซีซั่นหน้าเทศกาลนะคะ ชาวราศีสิงห์ มาดูกัน Energy ของชาวราศีสิงห์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น Three of Pentacles เรียกได้ว่านี่คือสัญญาณของ Earth Sign นะคะ คุณจะเจอความรักที่เป็นทีมเดียวกัน ทีมเวิร์กไปสู่ Dream Team เจอคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นไปทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคือทีมเดียวกันนะคะ ทั้งความคิดความชอบ การผจญภัย ไอเดีย การออกแบบการสร้างสรรค์นะเป็นทีมเดียวกันเลย อาจจะมี connection ร่วมกัน ทำงานร่วมกัน กิจการร่วมกัน เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน หรือว่าเป็นสายสัมพันธ์ที่มันเข้มแข็ง มันหนักแน่นนะคะ เรียกได้ว่าก็คือ Dream Team นี่แหละ ทีมเดียวกัน พากันเติบโตไปสู่ความสำเร็จในความรักเลยทีเดียว เพราะว่าสัญญาณของความมั่นคงจริงๆ เหมือนกับว่าพากันสร้าง สร้างเอ่อไม่ว่าจะเป็นสร้างความรักก็เหมือนคู่ชีวิตกัน แล้วก็เหมือนคนที่มี คุณอาจจะมีเพื่อนหรือว่า connection ที่ทำอะไรร่วมกันกิจกรรมกิจการร่วมกัน แล้วก็เป็นสายสัมพันธ์ที่มีเพื่อนของเพื่อนที่รู้จักหรือว่าคนแนะนำอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ถึงถึงจะไม่มีตั้งแต่ทีแรกค่ะ แต่ว่ามันสื่อพลังงานของจะต้องมีแบบทำความรู้จัก ถ้าสมมติว่าเจอกันออนไลน์ หรือว่าเจอกันในแบบที่ช่องทางอื่นก็จะมีแนะนำเพื่อนให้รู้จักกัน นั่นก็คือแบบว่าคุณก็ได้รู้จักเพื่อนเขา เขาก็รู้จักเพื่อนของคุณแบบนั้นนะคะ เป็นทีมเวิร์กทีมเดียวกัน มีอะไรที่คล้ายๆละม้ายคล้ายกัน พูดคุยกันได้ เคลียร์กันได้ เข้าใจ มีสานความสัมพันธ์กันเหมือนกับว่ามีเพื่อนคอยเป็นไกด์ความรักอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าบางท่านเป็นแบบนั้น มีเพื่อนที่คอยเป็น support ความรักหรือว่าส่งเสริมในด้านความรักของคุณด้วย Dream Team นะคะ เป็นทีมเวิร์กทีมเดียวกัน แล้วก็เหมือนกับว่าบางอย่าง ชาวราศีสิงห์ ไหนขอดูอีกสิ เหมือนกับบางท่านจะได้สละโสดแล้ว เหมือนกับว่าคุณอาจจะบางท่านชาวราศีสิงห์จะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์นั้นอาจจะคุยกันมา นานแล้วสักพักแล้วถึงเวลาที่จะขยับ step เป็น แฟนกันแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนโสดชาวราศีสิงห์จริงๆบอกได้เลยค่ะว่าคำว่า ทีมเดียวกันไปสู่ Dream Team นั่นคุณกำลังได้เจอ Ace of Pentacles เจอความรักที่เป็นความมั่นคงจริงๆ เรียกได้ว่าเจอใครที่เกินที่จะฝันเกินที่จะเป็นสเปคที่คุณตั้งไว้ คือคนคนนี้มาพร้อมกับคุณค่าของชีวิตของคุณเลย ไม่ว่าจะเป็น ชีวิต การงานหรือว่าไลฟ์สไตล์หรือชีวิตสุขภาพแล้วก็การเงิน คือเป็นเหมือนกับโชคดีซึ่งกันและกันที่ได้มาเจอกัน ส่งเสริมกัน support กัน เป็นความรักที่ปลูกตั้งแต่ รู้จักกันแบบเพื่อน หรือว่าอยู่ในก๊วนที่รู้จักกันอยู่แล้ว แล้วเติบโตไปด้วยกันจนกระทั่ง เป็นความสัมพันธ์แบบ มั่งคั่งเลย ระยะยาวแบบผู้ใหญ่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคุณก็จะได้ทำกิจการกิจกรรมร่วมกัน มีอะไรร่วมกัน คือเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้ร่วมกันได้แบบนี้เลยทีเดียว แล้วก็มี connection ที่ดีมากๆร่วมกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นความรักที่ทำให้คุณและเขาเจริญรุ่งเรืองไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็น Dream Team เลยทีเดียว ประสบความสำเร็จด้วยกัน ปรึกษาทุกอย่างทุกเรื่องได้ และแถมมี connection ดีๆ ซึ่งต่อยอดไปสู่ ชีวิตใหม่ๆได้ หนทางใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆได้เลย คือเติบโตงอกงามสดใส ความสุข สวยงาม ความรักที่มีคุณค่ามากๆ เพราะว่าเป็นหนึ่งเหรียญเกิดขึ้น เหมือนกับว่าคุณจะได้เจอความรักที่ที่แตกต่าง ที่จะส่งเสริมคุณค่าในในชีวิต คุณค่าของความรัก ได้เจอรักแท้ ได้เจอรักเดียวใจเดียวนะ ได้เจอรักที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น แม้ว่าคุณจะมีปัญหา แม้ว่าคุณจะเกิดเรื่องของอะไร คุณกับเขาก็สามารถที่สามารถที่จะปรึกษาหารือพูดคุยเป็นทีมเดียวกันไปไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ชัยชนะได้ สวยงามมากๆจริงๆ เป็นหุ้นส่วนชีวิตเป็นรักแท้ที่ คือสวยงามมากๆ ชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเรามาดูอีก ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ นั่นไง Six of Cups นะคะ คุณจะเจอใครที่ ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น เหมือนได้กลับบ้าน ผูกพัน คุณกำลังได้เจอคนในอดีตชาติของคุณนะ คุณกำลังได้เจอคนที่คุณตามหาแล้วก็รอคอย คนคุ้นเคย ใครบางคนจะกลับเข้ามาหาคุณ หรือว่าคุณรู้จักกับเขาอยู่แล้ว นั่นก็คือ เพื่อนแนะนำ หรือว่าสมัยเด็กๆ เป็นความรักที่ เป็นความผูกพัน เรียกได้ว่าเป็นความผูกพันที่เคยเจอกันแล้ว รู้จักกันแล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆสมัยเรียน หรือคนคนนี้ถ้าคุณไม่เคยเจอเลย อย่างที่บอก ถ้าเจอออนไลน์ หรือว่าเจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าการเดินทาง บอกได้เลยค่ะว่า คุณจะได้เจอคนในอดีตชาติ ที่กำลังหวนกลับมาหาคุณ และทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ ที่พิเศษ แล้วก็วิเศษมากๆ เรียกได้ว่าคุณจะรู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนได้กลับบ้าน คุณและเขาเหมือนจะได้ตามหาจุดเปลี่ยนของชีวิตของของของคำว่าความรัก แล้วก็ของคำว่าการรอคอย บางอย่างที่อยู่ในใจและติดในใจของกันและกันเลยทีเดียว คุณกำลังเนื้อเจอเนื้อคู่ อย่างที่บอกค่ะ เป็น Dream Team ที่นำพาไปสู่ความรักความโรแมนติกเลย แล้วก็มันจะเป็นไปอย่าง ที่ค่อยๆเติบโตไปด้วยกัน จนกระทั่งถึงความโรแมนติก ตอนแรกการเริ่มต้นมันอาจจะไม่ได้แบบว่าหวานหรือว่าโรแมนติกอะไรเลยนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการแบบ เอ่อ เจอกันในงานนะคะ เจอกันในสถานที่บางสถานที่ แต่รู้สึกว่าถูกคอกันเข้ากันได้ดี ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทัศนคติไลฟ์สไตล์ แต่พอได้รู้จักกันนานเข้านานเข้าวันเวลาทำให้ทำให้มันเกิดในเรื่องของการปลูกต้นรักเกิดขึ้น เกิดความผูกพัน เกิดความรักที่โรแมนติกเกิดขึ้น เกิดวันเวลา timing ในการบ่มเพาะความรู้สึกความสัมพันธ์ที่นำไปสู่ ความรักที่ เป็น เป็นเหมือนความรักที่ผูกพันมากๆและแน่นแฟ้นมากๆ แล้วก็เป็นบางอย่างที่ปรารถนาของกันและกัน โดยที่มันค่อยๆเติบโตและซึมซับไปเรื่อยๆ จนไปสู่ การ รู้สึกว่าขาดกันไม่ได้ นะคะ รู้สึกแบบนั้นเลยว่ามันขาดกันไม่ได้ มันยิ่งใกล้ มันยิ่งรู้สึกอบอุ่น ขาดไปสัก ขาดใครไปสักคนหนึ่ง หรือห่างไกลกัน มันรู้สึกว่า มันรู้สึกว่าคิดถึง มันรู้สึกว่ายิ่งทำให้สิ่งนั้นน่ะ มันดึงกลับมาหากัน มัน มันเหมือนแม่เหล็กเลย คุณรู้สึกแบบนั้นเลยค่ะ มันมีความ มันมีความโรแมนติก มันมีความผูกพันมากๆเลย แล้วความผูกพัน ความโรแมนติกการเรียนรู้ระหว่างคุณและเขานั้น มันเป็นไปอย่างธรรมชาติมากๆ เพราะฉะนั้นอนุญาตให้คุณได้พบเจอกับใครที่เข้ามา หรือใครที่คุณ เอ่อ กำลังที่จะเจอนั้น อนุญาตให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ เหมือนคุณกำลังปลูก ปลูกต้นไม้ แล้วค่อยๆดู ค่อยๆดูความรู้สึก ค่อยๆดูว่าสิ่งสิ่งนั้นมันจะเติบโต แล้วก็มันจะ มันจะรู้สึกว่า ความรู้สึกมันจะเติบโตไปไหม ถ้ามันรู้สึกฝืน มันรู้สึกพยายาม นั่นคือสิ่งที่ยังไม่ใช่ จังหวะไม่ใช่ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ใช่เลย แต่มันต้องแบบเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ทีนี้แหละคุณต้องอนุญาตให้หัวใจของคุณเดินตามความรู้สึกของคุณและธรรมชาติของความสัมพันธ์ แล้วคุณจะรู้คุณจะจับสัญญาณได้ ว่าใครแอบชอบคุณอยู่ หรือว่าใครเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกพิเศษมากๆ ชาวราศีสิงห์ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Five of Cups และถ้าคุณเจอแล้ว Judgment ว้าว Seven of Cups Three of Cups แล้วก็ The World ชาวราศีสิงห์ ถ้าคุณได้เจอเขาแล้ว คนคนนี้บอกได้เลย คุณไม่ต้องใจร้อน คุณไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่า คุณ คุณกำลังเจอความรักที่เขาทำให้คุณมีคุณค่าในตัวเอง คุณกำลังได้เจอความรักที่เขาจะ เขาจะส่งคุณค่าความรัก ความผูกพันให้กับคุณ เขาจะรู้ว่าเขาจะเข้าหาคุณหรือว่าดูแลคุณยังไง เมื่อถึงเวลาเปิดใจ เมื่อถึงเวลาพูดคุย เมื่อถึงเวลาที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเคยเสียใจ ไม่ว่าคุณจะเคยเจ็บปวดมา หรือว่าเรื่องอะไรก็ตาม ถ้ามันใช่ มันเป็นสิ่งที่ต้องปรับกัน หรือว่าไม่ว่าห่างกันไปหรือว่าอะไรกันไปยังไง ถึงเวลา timing ที่จะมาเจอกันคุยกันเคลียร์กัน แล้วก็ขยับสถานะความสัมพันธ์ สุดท้ายมันก็ได้เจอ ได้พูดคุย ได้ปรับความเข้าใจ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องฝืน ยอมรับแล้วก็จบไป แล้วก็เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ คุณต้องใจแข็งให้ได้ คุณต้องนิ่งให้ได้ คุณต้องใจเย็นๆในความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณกำลังเจอความรักที่ไม่เหมือนใคร บอกเลยความรักที่ทำให้คุณรู้สึกสัมผัสกับความรักแท้ ที่ไม่ได้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดหรือว่าเสียใจ Three of Cups แล้วก็ The World ทีนี้ความโสดบอกเลยค่ะว่า Three of Cups แล้วก็ The World เกิดขึ้น ความโสดของคุณ อิสรภาพของคุณต้องเน้นย้ำเพราะอะไร เพราะว่า Three of Cups เกิดขึ้น แล้วก็ The World เกิดขึ้น แล้วก็ Three of Pentacles ด้วย ด้วยพลังงานทั้งหมด สิ่งที่คุณตามหาสิ่งที่คุณรอคอย ถ้าคุณไม่โสดอย่างมีคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง คุณจะได้เจอรักแท้นั้นได้อย่างไร ความรักคือเกิดจากการที่เรารักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง เมื่อคุณมีกิจกรรม คุณมีเป้าหมาย คุณมีคุณมี passion คุณมีเป้าหมายในชีวิตของคุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไร ยิ่งดึงดูดความรักเข้ามา ความรักยิ่งวิ่งไล่ตามคุณ เพราะคุณจะรู้สึกมีความสุข happy และไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวของความรัก แต่คุณโฟกัสตัวเอง คุณตามหาความฝันของคุณ และคุณจะรู้สึกว่ามันเร็ว เมื่อคุณได้พบเจอเขาคนนั้น คุณจะรู้สึกว่ารวดเร็วแล้วก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน และการตกหลุมรักถึงแม้มันจะรวดเร็ว แต่มันมี process ของความสัมพันธ์ที่มันกำลังเดินไปอย่างช้าๆ ใจเย็นๆ คุณค่าของความรักที่มีคุณค่า คุณ คุณจะต้องใจเย็นๆ เพราะว่ามันใช้เวลาใช้เวลาในการเติบโตนะคะ และ ชาวราศีสิงห์ถ้าคุณโสดอยู่ตอนนี้บอกเลยค่ะว่าถ้าคุณพร้อมที่จะสลัดอะไรเก่าๆของตัวคุณเองออกไป เช่นความกลัวความกังวลและเสียใจในอดีตที่ผ่านมาอะไรก็ตาม ถ้าคุณมีสเปคของคุณและออกไปตามหาความฝันไลฟ์สไตล์ของคุณ หรือออกเดินทาง โยกย้าย อะไรบางอย่างใหม่ๆ เช่น ตำแหน่งหน้าที่การงานโยกย้ายที่อยู่ หรือว่าเดินทางเดินทางไกล ออกไปสู่งานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริง จะทำให้คุณได้พบเจอพบรักกับเขาคนนั้น และถ้าคุณโสด โสดแบบมีอิสรภาพคุณค่าของตัวเองไปได้เลย เพราะความโสดของคุณยิ่งดึงดูด ชายหนุ่มนะคะ เข้ามาให้คุณเลือกให้คุณตัดสินใจนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ต้องแบบ ดึงดูดให้สาวๆเข้ามาใกล้ๆเพื่อที่จะได้ดูซิว่าเราแมทช์กับใครแบบนี้นะคะ นี่คือ The World นะคะ ความที่ไม่โสด ของคุณจะเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าหนึ่งท่านในนี้ชาวราศีสิงห์คุณกำลังกำลังได้สละโสดอย่างที่บอกนะคะ ได้สละโสดได้ say yes หรือว่าได้ say no กับใครบางคนที่เข้ามา เพราะฉะนั้นนี่คือความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และถ้ายังไม่ใครยังไม่มีใครคุยนะคะ คุณก็จะต้องหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองได้แล้ว เพราะว่าจะมีคนเข้ามาจีบคุณ จะมีคนเข้ามาชอบคุณ อาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณหลายคนก็ได้ เช่นกัน เพื่อที่จะให้คุณได้ดูซิว่าคุณคุยคุณเจอใครคุณแมทช์กับใคร แล้วคุณจะรู้คำตอบว่าเขาคนนั้นคือใครที่เป็นคนรัก และคน ที่ผูกพันกับคุณนะคะ สวยงามมากๆ The World การเดินทางการเปลี่ยนแปลงของชีวิตกำลังนำพาให้คุณได้พบเจอพบรักเป็นคนในฝันหนุ่มในฝันสาวในฝันที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ขอความรักขออีกสักหน่อยค่ะ ชาวราศีสิงห์สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก Knight of Swords แล้วก็ The Sun บอกเลยค่ะว่า Three of Wands เห็น ครั้งแรกแล้วแต่ก็ขึ้นมาอีก นี่คือ Three of Wands แล้วก็ Knight of Pentacles คุณกำลังได้เจอ Divine Masculine คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่พุ่งเข้ามาหาคุณ The Sun เกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่เข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว การพบเจอพบรัก การตักการตกหลุมรักกับใครบางคนที่ไม่ทันได้ตั้งตัวกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นั่นคือคุณกำลังเจอใครที่มีเสน่ห์ friendly ดูเท่ ดูมีความมาดแมน ดูมี เป็นคนที่มีความมีเสน่ห์นะคะ เป็นหญิงสาวก็มีเสน่ห์ friendly ดูดีมีเสน่ห์ มีกิจกรรมกิจการเป็นของตัวเอง มีเป้าหมายในชีวิตของตัวคุณเอง ถ้าเป็นผู้ชายคุณก็ได้เจอชายหนุ่มที่เขาเขามี มีความเป็นฮีโร่ สุภาพบุรุษ สามารถดูแลปกป้องคุณได้ และเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อจริงๆ ว่าที่จะได้พบเจอกับเขาคนนั้น เพราะฉะนั้นคนคนนี้มาในสถานการณ์เหตุการณ์ที่รวดเร็วมากๆเลยที่คุณจะได้พบเจอ เรียกได้ว่าเขาจะมาชิงหัวใจคุณไปครอบครองเลยทีเดียวนะคะ สวยงามจริงๆ แล้วก็ Three of Wands คนคนนี้ไม่ได้มาเล่นๆ เป็นคนที่จริงจัง อาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาระดับผู้นำ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำการคิดวิเคราะห์แบบนี้ หรือว่าเป็นคนไกล คนแดนไกล หรือว่าคุณอาจจะได้เดินทางไกล เดินทางต่างประเทศ แล้วคุณได้พบเจอนะคะ หรือว่าในช่วง และเขาคนนี้เป็นคนที่วางแผนในชีวิตมากๆเลย มีการวางแผนในชีวิต แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถเก่ง มีความฉลาดเฉลียว ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ แล้วก็เป็นคนที่ เขาจะรู้ว่าเขาจะเข้าหาคุณหรือว่าจีบคุณยังไง เขาไม่ได้มาเล่นๆ เขารู้ว่าหัวใจของเขาคืออะไร และเขาจะรู้ว่าเขาจะนำความรักระหว่างคุณและเขาให้เป็นไปในทิศทางใด คุณกำลังเจอคนที่เขา strong energy มากๆ คือหนักแน่นในความรักความสัมพันธ์รักเดียวใจเดียว และก็เขามาพร้อมกับการวางแผน เขาจะไม่มีอะไรที่จะปิดบังคุณเลย คุณจะ คุณ คุณจะรู้สึกว่าปลอดภัย ปลอดภัยที่จะรัก ปลอดภัยที่จะอยู่ใกล้ๆเขา พร้อมที่จะดูแลซึ่งกันและกัน support ซึ่งกันและกัน เหมือนกับว่าคุณได้เจอรักระยะทางไกลด้วย มาดู romance ของชาวราศีสิงห์ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังเจอสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์และมีความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นเหมือนกับว่ามีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีสีสัน friendly มีเสน่ห์ ชอบดนตรี ชอบฟังเพลง ชอบว่ายน้ำ หรือว่าเป็นคนที่มีจินตนาการของตัวเอง ชอบทำนู่นทำนี่ มีความกระตือรือร้นกับตัวเองแบบนี้นะคะ หรือว่าชอบออกเดินทาง ชอบท่องเที่ยว ชอบเสาะแสวงหาการผจญภัยแบบนั้น หรือว่าชอบถ่ายรูปนะ ชอบถ่ายรูปถ่ายรูปเป็น แล้วก็ชอบธรรมชาติ ชอบความสวยงามแบบนี้ ขอ romance ของชาวราศีสิงห์ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ romance จริงๆนะคะ ความรักชาวราศีสิงห์ อะไรกำลังจะเกิดขึ้น Right Path Love is beautiful Romantic Surprise แล้วก็ Love อ่าคุณจะได้เจอกับ value ของความรักที่งดงามมาก Alone Time ความรักที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ Divine Timing สวยงามมากๆ Perfect มากๆ ตั้งแต่ The Sun เกิดขึ้น แล้วก็ตั้งแต่ Six of Cups เกิดขึ้น อย่างที่บอกว่า ความรักของคุณ จะเกิดความโรแมนติกเกิดขึ้น คือมันเป็นพลังงานความโรแมนติกที่ อบอุ่นนะคะ อย่างที่บอกว่ามันอบอุ่นแล้วก็คุ้นเคยมีความสุขมากๆเลย แล้วก็เป็นความรักที่จะทำให้คุณและเขา เหมือนกลับไปยังอดีต คือคนในอดีตจะกลับมาหาคุณ และก็ความรักเป็นสิ่งสิ่งที่สวยงาม เหมือนกับว่าคุณจะได้แก้ไขอดีตที่ผ่านมา และการเดินทางของความรักของคุณจะทำให้คุณคลายอะไรบางสิ่งบางอย่างในอดีต แล้วก็ เหมือนกับว่าคุณได้ย้อนกลับไปสู่อดีตความสุขความอบอุ่นอะไรบางอย่างของความสัมพันธ์ และสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นนะคะ การที่คุณใช้เวลาในความสุขของตัวเอง Three of Cups แล้วก็ The World เวลาที่คุณอยู่กับตัวเอง เวลาที่คุณ มีความสุขกับตัวเอง เคลียร์ตัวเอง เคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวของตัวเอง ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆ อะไรที่เป็นอดีตที่ผ่านมา อย่างที่บอกว่ามันคลายกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง Five of Cups เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง เคารพตัวเองตั้งแต่พูดมาเลย แล้วคุณจะรู้สึกว่า คุณจะรู้สึกว่าได้รับพลังงานของ Divine Timing นั่นคือเวลาที่คุณโสด คุณมีอิสรภาพในตัวเอง คุณจะได้เจอความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเอง คือเขาจะไม่ได้มากดดันคุณแต่เขาและคุณจะให้อิสรภาพซึ่งกันและกัน ก็คือเกิดความโรแมนติกเกิดขึ้น เกิดความรักความผูกพันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ฝืนไม่ได้พยายาม แต่รู้สึกว่าเชื่อใจไว้ใจกันและกัน คือรักแท้ และ Divine Timing สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำพาความรักให้มาให้ได้มาพบเจอกับคุณ เพราะฉะนั้น trust in divine timing love arrive when it's meant to be หรือ love arrives when it's meant to ความรักที่คุณกำลังเจอจังหวะที่ใช่ของชีวิตจะนำคำตอบมาให้กับคุณ แล้วก็เชื่อในเชื่อในเวลาศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มันกำลังจะลงตัว เพราะว่าคุณกำลังเจอ เจอช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของความรัก เพราะว่าคนในอดีตชาติกำลังจะกลับมา และจะทำให้คุณรู้สึกมี มีการเดินความสัมพันธ์ หรือการได้เรียนรู้ความรักแท้ ที่คุณไม่คาดคิดเกิดขึ้น ความโรแมนต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าคุณเป็นตัวของตัวเองมากๆ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก คุณค่าของคุณบอกเลยค่ะว่ามันตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่ไพ่สองใบนี้เกิดขึ้นแล้ว มันเป็นสิ่งที่วิเศษมากๆเลย ตั้งแต่มีความรู้สึกว่าคุณกำลังได้เจอเจอใครคนหนึ่งที่ จะทำให้คุณรู้สึกว่าได้รับเกียรติได้รับความเคารพจากความรักความสัมพันธ์ และก็ความโรแมนต์ที่คุณไม่เคยได้รับกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ คุณจะถูกเซอร์ไพรส์จากใครที่มาเหมือนฮีโร่ มาเหมือนฮีโร่ มาเหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายที่จะมาทำที่จะมาทำให้คุณรู้สึก แสนดีกับตัวเองมากๆ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ รักแรกพบที่คุณไม่เคยได้เจอ คุณจะได้สัมผัส บอกเลยค่ะ อันนี้เรื่องจริงมากๆ คุณจะได้สัมผัสกับเขา คุณจะได้สัมผัสคำว่ารัก ที่เป็นความผูกพันของกันและกันนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ความมหัศจรรย์ของความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเมื่อ Divine Timing เมื่อ Divine Timing เกิดขึ้น สวยงามมากๆ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรัก ความโรแมนต์ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เรียกได้ว่าคุณปฏิเสธไม่ได้จริงๆแหละว่าคุณกำลังเจอใครที่ทำให้คุณรู้สึกผูกถูกชะตาต้องตาต้องใจเป็นรักแรกพบ รักดุจดั่งคนทั้งสองคนที่ถูกลิขิตกันไว้ด้วยจังหวะแล้วก็ Divine Timing ของชีวิต เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ชาวราศีสิงห์ของความรัก ใจเย็นในความรัก เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกผูกพัน แบบไม่มีเงื่อนไข และเจอความรักที่จงรักภักดีหัวใจของคนทั้งสองคน ไม่ว่าไกลแสนไกล ไม่ว่าเป็นคนในอดีตชาติยังไง คุณจะได้เจอกันในช่วงจังหวะ timing ของชีวิตจริงๆ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ